บั้งไฟเอา มาตั้ง ตั้งแต่ไม่ทันแจ้ง เบาแรงคนจุด คนรับด้วยคือช่างกลุ่ม จะไปเอาไว้ที่นาแยง ดิน ประสิวราคาแพง แพงคนสูบปุ๋ย ช่างสีลุย คนหาหมอน ผู้หมวดสอนฝ่ายเทคนิค ไฮโดรลิกอูอลันเซอร์วิส ผู้ให้การ
จังหวัดร้อยเอ็ด ขายส่งและปลีกพร้อมติดตั้ง ลดค่าไฟฟ้า ด้วยระบบติดตั้งด้วยระบบสูบน้ำนะครับ ค่าไฟแพงอย่างนี้ต้องปรึกษาเราฝนไม่ตกก็โทรหาเรา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง อ่านายประสิทธิ์ให้มารับพ่อดวงประเสริฐสัง อยู่ที่เดิมที่นัดไว้ด้วยมันว่า
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแจ้งเวลาเป็นทางการของลูกชายล่านะครับ ลูกชายล่า แต่เวลาเป็นทางการได้ สี่เก้าสองจุดหนึ่งสอง
เพราะว่าบั้งไฟมันใหญ่
นี่ละ นี่ละที่คนอยากเบิ่งไก่ย้อนว่าของไงนี่ล่ะ หันว่าของไงล่ะอยากเบิ่งเลยได้อยากแบบเข้าใกล้เลยได้
เพราะว่าบั้งไฟบั้งนี้มันใหญ่นะครับความยาวของบั้งนั้นหกเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของปากกระบอกหกนิ้วครึ่ง ความยาวของเส้นรอบวง สิบแปดจุดสอง จุดศูนย์สอง เมตร ความยาวของร่มรอดูเอา เพราะใช้ของสอสว่านรถไถใหญ่ปีที่แล้ว
ล่มเก่าใช่ไหม
อ่าโซเดียมประสิว สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ปุ๋ยโพแทสเซียมยูไนเตรต อันนี้เป็น ส่วนมากเดี๋ยวนี้ปรับ ปุ๋ยนะครับดินประสิวหรือขี้เกียจมันแพง เลยใช้ปุ๋ยเป็นส่วนมาก ปุ๋ย ของ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก
ขออนุญาตนะครับ พ่อจิตนามโสครับพ่อจิตนามโส ญาติจะกลับแล้วครับพ่อจิต จากงานตลาดนะครับ ญาติจะกลับแล้วรถจะออกแล้วเช็คญาติด้วยที่รถนะครับ
ขอบคุณท่านผอ.บุญน้อมจำพลนะครับ ท่านร่วมสนับสนุนมา ห้าแสนสามหมื่นกีบนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่าน โอ้เจ้าแขวงพันกมาเนาะ <laughs> น้องเปาอ้วน น้องเปาอ้วน มาหาลุงโบ้ที่หน้าสวนยางด่วน ลุงโบ้จะกลับแล้ว เปาอ้วนมาหาลุงโบ้ที่หน้าสวนยาง ครับมาแล้วครับน้ำปลา
เทพดาวเหนือ
น้ำปลาเพิ่นเมื่อล่างจานเพิ่งมา อ๋อพี่น้องมา
ขอขอบคุณท่านที่เป็นห่วงคณะกรรมการครับกลัวร้อนนะครับ
ลุกขึ้นไปดูแลใจสถานที่เหมาะสมแต่สายตาของท่าน
ขอ จะมาแน่นอน
ตาน้อยๆเบิ้งตัวผมนะเด้อ
จุดแล้วครับ
ผมผมมีโอกาสได้ลุกขึ้นจาก เก้าอี้ ผมได้ที่แล้วรีบวิ่งเข้าบังเกอร์ครับด่วนครับท่านครับ ยาวหกเมตร ปากกระบอกกว้างหกนิ้วครึ่ง
อ้าวดูบั้งไฟนะครับดูทุกคนนะครับดูบั้งไฟ อ่าไม่ต้องดูก้นเพื่อนนะครับที่อยู่ด้านหน้าดูบั้งไฟนะครับตอนนี้
ผู้ใดเนี่ย
ดูบั้งไฟนะครับลงยังไม่กลางนะครับ แงนดูบั้งไฟแล้วก็ค่อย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 ขยับหนีนะครับแงนดูบั้งไฟนะครับลงไม่กลางแงนดูบั้งไฟทุกคน
ลมยังไม่กลางใช่ไหมครับ
ลงออก โอ้
เฮ้ยมาตกใจเพิ่นข่อยกำลังเหี่ยวอย่าง
สุดยอดสุดยอด ไปกำลังเงี้ยวที่แตกผัดกลางจ้อลงกระได
ถือโอกาสอย่างเงี้ยวตอนนี้หรอวะ